โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับและคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาปลดปล่อยความมันในเกม XSHOT นะครับก็คือจะเอาบอม GG นะครับมาถล่มมัมมี่ในด่านวิหารฟาโรห์นะครับคือปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้เล่นบอม GG หรอกนะครับเพราะว่าห้องส่วนใหญ่มันจะโนนะครับคลิปนี้ก็หาห้องเจอแล้วก็ได้เล่นแล้วนะครับก็จัดสักหน่อยแล้วกัน หลังมีตัวหนึ่งแตกไปหนึ่งครับโอ้โหยิงด้วยความเร็วแสงนะฮะ เป็นปุ๊บคือแตกปั๊บแน่นอนนะครับ โอเคผมก็จะแคมป์บนหอแล้วกัน ไม่รู้ว่ามัมมี่มันจะกล้าขึ้นมาชาร์จหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามันเงียบๆเนี่ยผมอาจจะล่าเองนะครับผมบอมตัวนี้เราไม่ต้องกลัวนะครับผม โหแล้วแบบว่า <laughs> บอม GG มึงกี่กระบอกวะบนหอเนี่ย 3-4 กระบอกเลยนะผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ โอเค ดูทรงคงต้องล่าเองแล้วล่ะครับผม ต้องล่าเองครับ ต้องล่าเองครับผมนี่ต้องล่าเอง นะครับ มัมมี่มึงไม่ดุใช่ไหมฮะ ไม่ดุเดี๋ยวจะลงโทษเองครับ ไปครับผม ลุยครับตรงนี้มีเปล่า นี่ไม่มีนะ เป็นทั้งหมด3ตัวนะครับตอนนี้นะครับมัมมี่นะครับ เสาหักมีปะเช็คก่อน เสาหักไม่มีวะ ไม่แอบไหนหมดวะ โอเคครับ เช็คก่อนนะ มีเหรอวะข้างบนอุ้ยโอ้โห เพื่อนจะแตก เพื่อนแตกแล้วครับ แตกไปครับสวยครับ ระวังนะระวังนะ เมื่อกี้เพื่อนเราแตกเฉยเลย <laughs> ไอ้เสื้อสีฟ้าที่มันอยู่บักเบียนะครับ เมื่อกี้เห็นมันแตกแถวๆนี้ใช่ไหมเอาแตกแล้วมึงเรียบร้อย เรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิโอ้โหเหมาหมดครับ บอกเลยว่าเหมาหมดบอกเลยครับว่าเหมาหมด มาดิครับแตกครับ ไม่เดียว แตกโอ้โห มันมากครับทุกคนบอม GG นะคนยิงแม่งมันมากนะคนโดนอารมณ์ไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็น่าจะหัวเสียอยู่ถ้าโดนบอม GG ยิงนะครับ คือแม่งแรงจริง คนมีคือมันเลยนะครับเห็นแวบๆ เฮ้ยไอ้เหี้ย มาดีมาดีเอามาดีมาดีมาดี บอกเลยครับว่าไม่ต้องโหดขนาดแบบว่าเป็นเทพนะครับจับบอมตัวนี้ก็เทพได้นะครับจริง โอเคครับ อุ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้โหมันกดล่องหนดักผม แตกเลยกู นะ <laughs> เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแล้วแต่ว่ามัน ยิงไม่ทันนะครับ ก็จริงๆเนี่ยผมจะเล่นติ่มก็เล่นได้นะครับจริงๆอะเล่นบนหออะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่ามันไม่หนุกว่ะ แล้วมันก็ได้ยิงน้อยด้วยนะครับ ใจเขาใจเรานะถ้าแบบมีปืนโกงมันก็ลงมาล่าหน่อยก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องติ่มตลอดครับ ไป ปึ๊บปึ๊บเพื่อนมันเอาขันมาเล่นหน่อยอยากได้ขันวะ เอาจากไหนวะน่ะ ก็คือเป็นไหม โอเคไม่เป็นนะ มันหอไม่น่ามีคนเป็นนะถ้ามันมีคนเป็นน่าจะยิงกันละนาวไปแล้วนะครับ เอ๊ะ โอ้แตก แตกกันยังวะ โอเคน่าจะหมดแล้วแหละนะครับ มัมมี่อยู่ไหนครับ มัมมี่ไม่ล่าเลยโอเคข้างล่างนี่เริ่มแตกกันแล้วนะครับ มารีบขึ้นมาเร็ว โอเคครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มาดิ วิ่งมาดิ นี่เลยผมรอยิงตรงนี้เลย แตกครับได้ไป1 คิวแล้วโว้ย โอเคครับผมตอนนี้ก็มัมมี่ก็เป็นคนละอย่างละครึ่งนะครับคนครึ่งมัมมี่ครึ่งนะครับ บักเลือดบอกเอ้ยใครจะบักเลือดอะไรอ่ะ สวัสดีครับ แตกไปสวยโอ้โหยิงอย่างไวอะไม่บอกเลยไม่ต้องเกิดนะมัมมี่ เสี่ยวแบบว่าลงไปล่าแล้วโดนตัวล่องหนมันดักอะดิ ขอไม่ล่าแล้วกันนะฮะ แล้วผมก็จะยืนไปปลายนี้แล้วกันเฮ้ยมาแล้วพี่ มาแล้วมาแล้วระวัง เฮ้ย ไอ้นี่มันบักเลือดแน่เลยยิงไม่เข้านะครับ โอ้โห ไปแล้วจ้า อยู่ก็อยู่เถอะ ไปแล้วเชื่อ บักเลือดครับทุกคนครับ คือปกติอ่ะสี่ลูกตัวนี้มันยิง2เม็ดก็แตกแล้วนะครับเมื่อกี้คือยิงเป็นล้านเม็ดนะครับไม่โดน มาดิ นี่ครับโอ้โห อยู่ยากจัดนะครับเรียบร้อย <laughs> โหยเรียบตอนนี้มันยังดุนะครับ มาดิเจ็บนะเอาแตกนะเอาแตกนะแตกนะ นี่ครับก็ เจอตัวล่องหนก็ตัวใครตัวมันแล้วกันนะฮะโอเคผมขึ้นหอเลยแล้วกันอย่างนี้ อุ้ยโอ้โห ตามมาเลยครับ เมื่อกี้เหมือนมีตัวโดดลงไปใช่ป่าวะ มาดิ แตกโอ้ยเฮียข้างหลังเข้าโอ้โหมันเนียนอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โอเคครับ โดนบักเกาะเข้าไปได้คือยิงไม่เข้าเลยนะครับ มา ลุยต่อ เป็นไหมเนี่ย ผมยังไม่เป็นนะ โอเคอันนี้ก็ไม่เป็น เฮ้ยข้างหลังเข้าแล้วพี่ แตกหนึ่ง แตกสองสวย นะครับ มาครับรีบขึ้นมาครับ สวยยิงไม่โดน เฮ้ย แตกโอ้โห มาเด้มาเด้ โอ้ยโอ้ย ระยะจูบเลย ระยะจูบเลยครับมาเลยครับ บอกเลยครับ ผมได้หมดอะ ได้หมดครับ ได้หมดครับมีตัวหนึ่งเปล่า นี่ไงมีตัวหนึ่งกินด้วยนะครับ แตกไปแตกไปอย่ามาทะลึ่งเด้อโอ้โหเปิดคลิปมาคือนัวมากตอนนี้นะครับ โอเคครับผมรอเลยครับ กระสุนมีอยู่ 1/25 นะครับกระสุนบอมตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะผมว่ายิงสตาร์ไปเถอะ กระสุนมันเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้2ตัวท้ายอยู่บนหอแล้วผมว่าเดี๋ยวมัมมี่ก็วิ่งขึ้นมาแล้วนะครับใกล้แล้วครับผม มาดิโอ้โหอย่างแรงได้กระสุนแล้ว มาดิครับวิ่งมาเลย โอ้โห โดดไกลจัง โดดไกลจังฮะ มาดิเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะเอา เจ็บครับ ตายครับ เจ็บครับ ตายครับผม โอ เคครับอ่ะดักประมาณนี้แล้วกัน เจ็บ ตาย <laughs> อย่างแรงอะ เจ็บครับผม ตายไหม เฮ้ย ตายดิมึงกูเกือบตายแล้ว โอเคครับผม รอเลยครับ ตัวดูดครับผม ดูดเหรอมึงดูดเหรอ ไม่ดิ ไม่ดิครับ เฮ้ยกระสุน แตกครับโอเคสวย ไม้ตัวหนึ่งโอ้โหแตก เอาไป เอาไปแจกกระสุนแจกกระสุนแจกกระหน่ำ summer sale นะครับ มาดิ ตาย โอเคครับ มาครับผม12 วิครับ ผมว่าวินนี้เรารอดว่ะ มาเลยแม่งเปิดโล่มาแล้วเปิดโล่มาแล้วครับเปิดโล่มาแล้วครับผมเปิดโล่มาก็ล่วงไปดิมึง เจ็บปะเจ็บแหละ เจ็บแหละไม่ตายแต่มันไม่ตายแต่มันไม่ตายมันไม่ตายอุ้ยกูเกือบตายแทนนะครับเมื่อกี้เกือบโดนแล้วนะครับ โอเคครับผมวินนี้เรารอดไปนะครับแต้มผมวันนี้ขึ้น300ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ <laughs> โอเคครับผม เนี่ย feel พอได้จับ GG เท่านั้นแหละบอกเลย มันสัตว์อ่ะเป็นบอมที่ยิงมันที่สุดในเกมแล้วมั้งนะครับสำหรับผมนะ ห้องไหนไม่โนก็จะจัดไปเลยครับ ห้องไหนโนก็ไม่ต้องเล่นนะ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นนะพี่ ใจเย็นนะพี่ค่อยๆคุยกันนะใจเย็นนะ ข้างบนนี้มีปะเนี่ยยังมีอยู่นะ เคลียร์ยัง น่าจะเคลียร์แล้วแหละนะครับโอเคครับมา ลุยข้างล่างต่อครับ โอเคครับผม มีปะเนี่ย ตอนนี้มามีก็ชื่อโหดอยู่นะครับเจ๊ใหม่เขาน่าจะเล่นมามีเป็นอยู่มั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันเอ้ยมามีเกิด อย่างนี้ก็ใส่ดิ ใส่ดิ เฮ้ยอยากเล่นบักบีว่ะตอนเนี้ย รู้สึกว่าอยากเล่นบักบีครับ ไม่ไงโดนไปดิมึงโดนไปดิ ไปครับไปครับบักบีเลยครับ ปึ๊บโอเค มาลุย แคมบักบี้ครับตอนนี้ครับ ผมว่าบักบี้ยังไม่โกงเท่าหอนะถ้าบนหอนี่คือมัมมี่แบบโอกาสตบนี่เท่ากับน้อยมากนะครับแต่บักบี้นี่คือแบบวิ่งมาตบแบบโง่ๆบางทีก็ได้คิวนะครับ ไม่ค่อยปืนฉีดน้ำมาเล่นด้วยเอามาเน้นต้านเหรอเพื่อน ไม่น่าจะเน้นคิวนะครับ ระวังนะระวังนะระวังนะขอเล่นตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้มัมมี่เริ่มทำงานแล้วครับผม โอเค มันไม่เล่นไหนของมันวะมัมมี่อ่ะ พอผมมาอยู่บักบี้มันก็ไม่มาเล่นตบบักบี้ไปเล่นตบไล่ตบบนหอนะฮะ มายัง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  โอเคมาแล้วตัวหนึ่งยิงไปเลย แตกกันมั้งน่ะ หน้าแตกแล้วครับ โอเคผมว่าเราลงล่าดีกว่านะครับตอนนี้ มัมมี่มันไม่ค่อยดุละนะ แตกไปสวยครับ เจ็บนะ ไหนแล้ววะ ไอตัวน้องมันหายไปไหนแล้ววะ โอเคครับ สวัสดีไปตัวหนึ่งต่ออุ้ยนี่ไงนี่ไงเกือบแล้วกูเกือบแล้วกู มาเด้ อะ ถือบอมไล่ถ่ายเลยนะครับ เจ็บนะ ตายยังตายแล้วแหละนะครับ <laughs> สงสารมันไม่จัดนะครับตอนนี้เอ้ยมีตัวลงของตัวนี้ตัวหนึ่งมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาเลย เล่นน้องเอ้ยไอ้เหี้ยมาแต่เมื่อไหร่ มาแต่เมื่อไหร่ครับมาแต่เมื่อไหร่ครับ ฟาโลว่าไงฟาโลลองหน่อยเปล่าฟาโลแตกไปเด้สวยครับ อัดพื้นไปก่อน อัดพื้นไปก่อนโอ้โหแตกเอ้ยเราไปเป็นกูวะ โคตรสวยนะครับโอเคครับไม่เป็นไรครับเฮียไปหวยเป็นออนที่ผมมาเดี๋ยวนะฮะ อ่ะ เลยต่อครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นไหนดีวะ เล่นบักบี้เหมือนเดิมแล้วกัน แต่ดูมัมมี่ก่อนถ้ามันไม่ดุอาจจะไปเล่นหอนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ดุหรือว่ามันเล่นมึนๆเหมือนเดิมผมก็อาจจะเล่นบักบี้นะครับ เฮ้ยโอ้โหแล้ว ระเบิดแฟตเต็มที่เอาแล้วผมเป็นมัมมี่ครับ มาเด โอ้แล้วแบบติดแฟตไอ้เหี้ย ถ้าไม่ติดแฟตอ่ะน่าจะตบได้ตัวหนึ่ง อุ้ย โอ้ยฟันโดนทีหนึ่งนะครับน่ามันไม่ตายนะครับ เลือดเขาเท่าไหร่วะเลือดแม่งอย่างเยอะเลยนะครับ มาล่วงมา <laughs> โอเคครับ ไม่ล่วงครับ มันก็วิ่งสดเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแตกหนึ่งสวยครับไปสับไป อ๋อว่าไงว่าไง ปูฉีดน้ำไอ้ปูฉีดน้ำบอมช่วยชีวิตมึงไว้นะ เอาเลยเอาเลยผม รอดักข้างหลังดีกว่า แตกไปครับสวยครับ ปึ๊บ โอ้ย เอ้ยโอ้โหโดนเฉย <laughs> โอเคครับจัดว่าแจ่มนะฮะช็อตนี้โดนได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ เล่นเป็นมัมมี่ก็ตบโหดอยู่นะผมว่าทำเป็นเล่นนะครับแต่ว่าพวกตัวบนหอเนี่ยคือจะเอายังไงกับมันดีวะ โอ้โหไม่น่าไหวครับจริง นะครับก็วินเมื่อกี้ผมก็ตัดมาเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าวินเมื่อกี้คนมันชนะนะครับคือบนหอมัมมี่แม่งขึ้นไปยากมากนะครับถ้าไม่ได้บั๊กนะโอเคก็เดี๋ยววินนี้ผมก็ถ่ายเป็นวินสุดท้ายแล้วกันนะครับก่อนตัดจบคลิปนะครับไปก็จะเน้นนัวๆแล้วกันคลิปนี้นะครับ มาถึงวินนี้ดิมา เป็นไหมเนี่ยสไปเดอร์แมน นี่ไงเป็นหนอเป็นหนอเป็นเหรอครับแตกไปครับ แตกไปครับโอ้โหเอ้ยเอ้ยทำอะไรจะทำอะไรเฮ้ยมาแล้วเหรอเจนพี่เจนเจน ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันนะค่อยๆคุยกันโอ้ยเกือบกู เกือบแล้วครับ แตกไปครับ มาดิ ให้โดนโถมอะครับแบบว่าดุๆมาเลย โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอตั้งหลักก่อนได้ไหมล่ะฮะ ขึ้นมีตัวหนึ่ง แตกไปครับสวย ข้างหน้ามันแตกยังวะ มาดิพี่ มาดิครับพี่ แล้วตรงนี้คือเยอะมากครับ มาดิโอ้โห เฮีย แล้วเมื่อกี้เหมือนผมเห็นมีเพื่อนอยู่กับผมคนนึงไม่ใช่เหรอวะแล้วมันหายไปไหนแล้ววะ แตกกันหมดแล้วเหรอ นี่ครับทีนี้แหละคืองานยากของพวกเราครับว่าเราจะขึ้นไปตบบนหอยังไงก่อนดีตอนนี้ ก่อนนึงนะก็เป็นตัวโล่อะ ใช้กระเด้งขึ้นไปนะครับ มันบักโล่ยังไงวะผมอยากรู้มากเลย กดตัว G ขึ้นไปเหรอหรือว่าต้องทำยังไงบักโล่ XSHOT เนี่ยผมอยากรู้มากวิธีการทำแล้วครับ เอามาแก้ทางพวกบอม GG ผมว่ามันน่าจะดีนะครับ แตกไปครับสวยครับหน้ามัน1 คิวแล้ว ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะโอเคผมว่าเดี๋ยวก็หมดแล้วแหละนะครับ โอ้โหล่วงยาวเลยกู ไปเพื่อนไล่เลย สองตัวท้ายครับบนหอครับ ปึ๊บเฮ้ยจุกอันไหนจุกไงจะจุกไง เฮ้ยมาดิ เฮ้ยขอโอ้โหไม่ได้ว่ะ เอาตัวบีเป้ขึ้นมาแล้วกันนะครับ เพื่อนฝากด้วยเพื่อนได้ตัวปะได้ตัวหนึ่งโอเคตัวท้ายครับ เรียบร้อยครับหมดครับผม <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบเดี๋ยวฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ